Briana's Club Secret ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Briana Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนกูก็จะมาเรียนขี่ม้ากับคุณครูเจนนี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย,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 ยนี่นะคะเราก็จะพาบรีมาเรียนขี่มาที่นี่ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณย่าของเบรียนานะคะสเกลือเดินลมสเกลือเดินลมนะคะคาม เราจะพาเวยนาไปขี่ม้ากันแล้วนะคะเราจะเริ่มกันเลยเีย์นาขึ้นม้าแล้วค่ะเบนาขึ้นม้าแล้วค่ะ Okay, no, yes, it you're supposed is. to hold them like this it so is. it goes in between your pinky and like perfect. your ring finger and then your thumbs kind of are like on top like this all right there you go so in between perfect very good you're a natural he's <laughs> <laughs> a good size for you too all right, all right off we go my there you go คุณครูกำลังสอนเบียร์หน้านะคะวิธีการบังคับม้าให้เดินและหยุดค่ะตอนนี้บรีบังคับให้หยุดเดินตอนนี้ให้เดินแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังคุณครูกำลังสอนนะคะให้บีบังคับม้า ในการเลี้ยวนะคะ yeah, like เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างรอเบรียนาเรียนขี่ม้านะคะสกายเลร์ก็เล่นกับคุณปู่นะคะสนุกไหมครับสนุกครับ,บตอนนี้นะคะคุณครูสอนให้วิ่งค่ะ ให้เบียร์นาบังคับให้ม้าวิ่งตอนนี้กำลังวิ่งกันแล้วนะคะโอ้โหไปไวมากเก่งมากเลยค่ะวิ่งแล้วค่ะตอนนี้วิ่งแล้วค่ะ ตอนแรกเราสอนให้เดินแล้วก็หยุดเดินแล้วก็สอนให้เลี้ยวตอนนี้เบียนากำลังเรียนสอนให้มาบังคับให้มาวิ่งนะคะเบียนาสนุกไหมสนุกค่ะชอบไหมคะชอบบังคับได้ยังาาว้าว <laughs> What's your name? What's your name? Mackie! Mackie? Oh. <laughs> He's like, what's in the ground? You can pull his head up. There you go, good girl. There you go, very good. Good job, babe. Can <laughs> you raise up a little bit so their Hands aren't up so high. There you go, very good. Very good. You can walk around, make him walk around. โอ้เหมือนม้ากำลังหิวนะคะอยากกินอยากกินม้าบอกฉันหิวฉันอยากกินนี่นะคะเด็กๆถ้าไปอยู่ใกล้ม้านะคะข้อห้ามนะคะของการเข้าไปอยู่ใกล้ม้าคือห้ามอยู่ข้างหลังของม้าเพราะเดี๋ยวมันจะเตะเอาได้นะคะ i a couple more left before you jump like that. <laughs> uh -oh. <laughs> Perfect! See, you don't even notice it. <laughs> <laughs> like, exactly. stop, stop, stop. Well done okay, yeah, ah. you have fun, babe. Yeah, <laughs> yeah, she had a lot of fun. Yeah, we've already decided she's gonna come back for the summer. Okay, we'll put her to work. อ่านี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช่ค่ะอ่เบนน่าขอบคุณคุณครูอยู่ยังขอบคุณแล้วค่ะอะ่ขอบคุณคุณครูแล้ว thank you thank you okay s awesome. <S bye bye b y e she like it สนุกไหมครับสนุกเนาะไปเล่นกับเพื่อนแล้วเล่นกับเพื่อนเพื่อนชื่อวิวครับเพื่อนชื่อวิลเรียกวิวก่อนวิว You can speak English with him Oh are you okay You okay Yeah Oh oh s k y l a r be careful ระวังนะครับ It is okay. Be careful. <laughs> <laughs> it's nice. <laughs> ที่ดูวิดีโอของหนูถ้าชอบกดไลค์และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะบ๊ายบาย